อากาศดีมากเลยทุกคน ดีจนแบบเฮียโคตรดี สวัสดีสามองศา ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าฉันต้องตื่นเช้าเพื่อหาอะไรกินท่ามกลางอากาศหนาวสามองศา เธอ หนาวจริงจังมากเลย มาดูกันว่ามีร้านไหนเปิดบ้าง เป้าหมายของเราก็คือลูกชิ้นร้านเฮียไก่นะครับผม <laughs> เออแล้วมันไม่มีจะทำไงอ่ะ ฉันเห็นนกตัวอื่นที่ไม่ใช่ฉันเขาก็ออกมาหากินกันเหมือนกันนะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ มันไม่มีเรียน แต่ทำไมฉันตื่นเช้าวันอาทิตย์อะเธอ แต่ว่าวันเรียนฉันตื่นสาย ร้านเฮียไก่ยังไม่เปิดนะคะทุกคน <sighs> ร้านเฮียไก่เขายังไม่เปิด ดับฝันฉันมากเลยอะ ไหนก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในโรงอาหารกันนะคะ ว่าโรงอาหารช่วงเช้าเป็นยังไง จริงๆเปิดตั้งแต่หกโมงกว่าๆแล้วค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านขายบะหมี่นะคะ ถัดไปก็จะเป็นร้านขายน้ำเต้าหู้ ปาท่องโก๋ แล้วก็ถัดไปอีกก็จะขาย ไม่มีแล้วนี่ ที่โรงอาหารตอนนี้นะคะ ก็มีคนทยอยมาซื้ออาหารกินกันแล้วแหละทุกคน แต่ร้านเฮียไก่ก็ยังไม่เปิด มาลุ้นกันว่าเขาจะเปิดกี่โมง แล้วฉันจะทนหิวได้นานแค่ไหน ก็ยังไม่มีอะไรโดนใจอยู่ดีอ่ะ หรือฉันต้องรอร้านเฮียไก่เปิดวะทุกคน อืมฉันรอร้านเฮียไก่เปิดแล้วกัน แต่เดี๋ยวฉันจะทำคอนเทนต์ลูกชิ้นร้านเฮียไก่ ไอ้อุ้ย จริงๆช่วงเช้ามันก็จะมีขายซาลาเปาด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้อยากกินอ่ะ ทุกคนอยากไปดูไหมเดี๋ยวพาไปดู เป็นหนึ่งในความทรงจำที่ครั้งหนึ่งเรามากินซาลาเปาตอนเช้า เพราะปกติเราไม่กินข้าวเช้า ไปเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็เป็นร้านซาลาเปานะคะ จริงๆร้านนี้ก็เคยกินแล้วนะ มัน มันก็อร่อยแหละ แต่ไม่ชอบ <laughs> ส่วนตัวไม่ชอบ โอ๊ยหนาวอ่ะเธอ โอเค ไว้เจอกัน คอนเทนต์ลูกชิ้นเฮียไก่ เธอว่าฉันสวยไหม ฉันว่าฉันสวยมากเลยนะเนี่ย <laughs> เธอว่าฉันสวยเปล่า เธอดูดิ <coughs> ใครว่าฉันมีสวยฉันตบ ฉันก็คงต้องตบหลายคนแล้วแหละ <laughs> ฉันหยอกนะคะทุกคน ฉันเขินจัง ฉันจ่ายเข้ามาค่ะ แกฉันไม่รอ เฮียไก่เปิดยังอ่ะ แกเฮียไก่ก็ยังไม่เปิด ให้ดูบรรยากาศลมหนาวสามองศาดีกว่า นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมของคนที่นี่กันนะคะ ว่าตอนเช้าเขาทำอะไรกัน เฮ้ยแกฉันจะบอกว่ามันเดือดมากจริงๆนะ ฉันได้ยินเสียงโวยวายฝั่งนู่นน่ะ แต่จะพาไปดู แม่เขาเล่นปิงปองกัน เดือดไหมล่ะ โอ้ตบกันสนั่นมากทุกคน เปิดร้านหน่อยค่ะ เปิดร้าน เปิดร้านได้แล้วเฮียหมวยคิดว่าหมวยควรจะกลับไปตั้งหลักที่ห้องดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้อากาศมันหนาวขึ้นมากๆ ไม่ไหวจริงๆ ไม่ไหวจริงๆค่ะ บาย ชั้นหกนะคะ ติ้งเรียง สี่ ห้า หก หก ติ้ง อ๋อโอเค มันเป็นติ้งเนาะ อันนี้คือห้องพักของเรานะคะ หกหนึ่งหนึ่งนั่นเอง ถึงห้องแล้ว ขอตัวไปพักผ่อนค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ